ก็ที่แกทำตัวนอยแบบฉันทุกวันแบบเนี้ย เพราะแกอยากเลิกเป็นเพื่อนกับฉันไม่ใช่เหรอวะ ถ้าแกไม่อยากเป็นเพื่อนกับฉันเนี่ย บอกกันตรงๆก็ได้ ไม่เห็นต้องไปขอให้พาเลือกให้เลย ฉันมีวิธีที่ดีกว่านั้นเยอะอะ
แกพูดอะไรของแกเนี่ย
ก็ที่แกทำตัวนอยแบบฉันทุกวันแบบเนี้ย เพราะแกอยากเลิกเป็นเพื่อนกับฉันไม่ใช่เหรอวะ
มัน มันไม่ใช่แบบนั้น ฉันแค่
แค่อะไร แค่อะไรบอกมาดิ นี่มาลา เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งกี่ปี แค่แกคิดจะโกหกฉันเนี่ย ฉันก็รู้หมดแล้ว
ฉันไม่ได้โกหก ฉันแค่ ฉันแค่โกรธแกอะที่แกไม่น่ารักวันหมูกระทะวันนั้น
ไม่ใช่เพราะว่าแกกลัวแฟนแกไม่พอใจเหรอ ที่เราสนิทกันน่ะ
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น